น้อยกว่าหนึ่งนะครับ แต่ในกรณีนี้เราจะพบว่าเดี๋ยวเราจะเห็นว่า x มันเข้าหนึ่งส่วนสองนะครับ เพราะฉะนั้นใช้ได้ อ่ะ ตอนนี้ไอ้ ผลรวมตรงนี้นะครับไม่ไม่เหมือนนะครับ ไม่เหมือนตรงนี้นะครับ ไม่เหมือนนะฮะ นะให้สังเกตว่าตรงนี้มันมี x กำลัง h เฉยๆ นะครับ และ x ในที่นี้เดี๋ยวจะพบว่ามันเท่ากับหนึ่งส่วนสองนะก็เป็นหนึ่งส่วนสองกำลัง h แต่ตรงนี้มันดันมีพจน์ h เข้ามาคูณด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ไม่มี นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการเราต้องการให้มีเป็น h คูณกับ x กำลัง h จะทำไงถึงให้มี h ตรงนี้นะครับ วิธีนึงก็คือ หาอนุพันธ์ครับ หาอนุพันธ์ของทุกๆพจน์นี้เลย นะครับ พอหาอนุพันธ์ของ x กำลัง h ก็จะได้เป็น h คูณ x กำลัง h ลบหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็คือฝั่งนี้นะ เมื่อหา diff diff นะครับ diff ไปแล้วนะครับ ก็จะได้อันนี้ นะส่วนฝั่งนี้ ก็หาอนุพันธ์ครับ ทำสักครู่หนึ่งก็จะได้เท่านี้ครับหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งลบ x กำลังสอง แต่นี้มันยังต่างกันนิดหน่อยนะ เพราะสิ่งที่เราต้องการเนี่ยคือ h คูณกับ x กำลัง h นะครับ โดยที่ x เป็นหนึ่งส่วนสอง นะ แต่ตรงนี้เนี่ยผลที่ได้คือ x กำลัง h ลบหนึ่ง นะครับ ยังขาดอยู่นิดหน่อย เพราะฉะนั้นจะทำไงให้เป็น x กำลัง h เฉยๆเนี่ยนะครับ แล้วคูณ h ข้างหน้าเนี่ยนะฮะ ก็คือเราก็เอา x คูณข้างหน้าสิครับ นะ เรา x คูณเข้าไป นะ x คูณเข้าไปที่นี่นะครับ มันก็จะคูณเข้าไปทุกๆพจน์ นะ ทุกๆพจน์ก็เพิ่มมาอีก x เพิ่มมาอีก x นะครับ ก็กลายเป็นกำลัง h นะครับ ส่วนทางนี้ก็คูณ x เข้าไป ก็เป็นอย่างนี้ ก็จบ ตรงนี้ก็ตรงกับตรงนี้หมดเลยนะครับ เพียงแค่แทน x ด้วยหนึ่งส่วนสองเท่านั้น นะครับ แทนเข้าไปด้วยหนึ่งส่วนสอง นะ ก็แทนตรงนี้หนึ่งส่วนสองตรงนี้หนึ่งส่วนสองนะครับ ก็ได้อย่างนี้ หนึ่งส่วนสองนะครับหนึ่งลบหนึ่งส่วนสอง หนึ่งลบหนึ่งส่วนสองก็เท่ากับหนึ่งส่วนสอง ยกกำลังสองเท่ากับหนึ่งส่วนสี่ เอาสี่ขึ้นมาข้างบนนะครับ ก็เป็นสองตัดกับสี่ นะครับ ก็มีค่าสอง ตามที่แสดงไว้ตรงนี้ครับ เราก็จะเห็นว่ากระบวนการวิเคราะห์ตรงนี้นะครับการทำได้ง่ายขึ้นนะครับ เมื่อเรานำเสนอผลลัพธ์เป็น upper bound เห็นไหมครับ มันก็อนุญาตให้เรา เปลี่ยนจาก การนับไปจนถึง infinite เลย ซึ่งรูปแบบนี้ทำให้เรา เปลี่ยนไปเป็นค่าคงตัวได้ นะครับ ก็เลยสรุปผลได้ว่า ฟังก์ชันหาผลรวมที่ซับซ้อนข้างบนนี้นะครับ แท้จริงแล้วจะมีอัตราการเติบโตเป็น เชิงเส้นกับค่าของ n ครับ เอาตัวอย่างถัดมานะครับ เราจะมาหาว่า log n factorial ฐานสองเนี่ยนะครับ มีค่าเท่าไหร่ จัดอยู่ในกลุ่มของอัตราการเติบโตแบบไหนเนี่ยนะครับ คือดูรูปแบบของฟังก์ชันนี้เนี่ยอาจจะสับสนเล็กน้อย เพราะ n factorial เนี่ยนะครับเป็นส่วนของฟังก์ชันซึ่งโตเร็วมาก นะมีอัตราการเติบโตที่เร็วมาก ในขณะที่ log นะครับจะทำให้ผลออกมาเนี่ยเติบโตช้า แต่นี่ตัวหนึ่งเร็วตัวหนึ่งช้าเนี่ยนะครับแล้วรวมผสมกันแล้วเนี่ยมันกลายเป็นอัตราการเติบโตเท่าไหร่ครับ ก็ขอแสดงให้ดูแยกเป็นสองกรณีนะครับ คือกรณีของการแสดงหาขอบเขตบนให้ดูก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยแสดงหาขอบเขตล่างนะครับ แล้วเดี๋ยวจะพบว่าทั้งบนและล่างเนี่ยนะครับ คือฟังก์ชันเดียวกันครับ คือฟังก์ชันที่มีอัตราการเติบโตเท่ากันนะครับ เราก็จะได้ big theta ของฟังก์ชัน log n factorial ครับ เราเริ่มด้วยขอบเขตบนก่อน เราเขียนนิยามของ n factorial นะครับ ก็เท่ากับ n คูณกับ n ลบหนึ่งคูณ n ลบสองไล่ไปเรื่อยครับ จนคูณสามคูณสองคูณหนึ่ง เนื่องจากเราพูดถึงขอบเขตบนนะครับ เพราะฉะนั้นผมขอเปลี่ยนทุกๆพจน์ในนี้เนี่ยนะครับ ให้เป็น n ให้หมด ก็จะได้เป็น n factorial น้อยกว่าหรือเท่ากับ n คูณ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  n ให้หมดนะครับ ก็คือ n คูณกัน n ครั้ง ก็คือ n กำลัง n นั่นเอง เรา take log ฐานสองทั้งสองข้างนะครับ ก็จะพบว่า log ของ n กำลัง n เนี่ยนะครับ ก็คือเราสามารถนำเอาส่วนที่เป็นกำลังเนี่ยนะครับออกมาคูณข้างหน้าได้นะก็กลายเป็น n log n ครับนั่นก็หมายความว่าขอบเขตบนของ log n factorial เนี่ยนะครับคือ n log n ตรงนี้เราได้แสดงให้เห็นแล้วว่า log n factorial เนี่ยนะครับเป็นสมาชิกของ big O n log n ซึ่งก็พบว่าโอเคเลยนะครับ เพราะ n log n เนี่ยก็เป็นฟังก์ชันซึ่งโตไม่เร็วนะครับนะดีกว่า n กำลังสองนะนะแต่ก็แย่กว่า n นะครับแย่ในที่หมายว่ามันโตเร็วกว่า n นะครับแต่โตช้ากว่า n กำลังสองจาก n factorial ที่ดูว่ามันโตเร็วนะครับเมื่อผสมกับ log เนี่ยกลับออกมาเป็นฟังก์ชันซึ่งโตไม่เร็วมากนะครับคราวนี้เราจะมาแสดงให้ดูขอบเขตล่างครับว่าจะได้ผลเช่นไรนะครับก็เขียนนิยามของ n factorial เช่นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ n n ลบหนึ่งไล่ไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งถึงสองถึงหนึ่งแต่งวดนี้เขียนให้ละเอียดขึ้นครับคือจะแบ่งเป็นสองช่วงนะคือ n ส่วนสองตัวแรกกับ n ส่วนสองตัวท้ายครับเราขอเปลี่ยน n ส่วนสองตัวแรกเนี่ยนะครับให้เป็น n ส่วนสองให้หมดทุกตัวแล้วเปลี่ยนตัวท้ายให้เป็นหนึ่งให้หมดนะครับก็ย่อมได้ค่าซึ่งน้อยกว่าค่า n factorial นั่นเองนะเพราะฉะนั้น n factorial ก็ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ n ส่วนสองคูณ n ส่วนสองไล่ไปเรื่อยๆนะครับ n ส่วนสองครั้งแล้วก็คูณด้วยหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งอีก n ส่วนสองครั้งสรุปมาก็จะเป็น n ส่วนสองคูณกัน n ส่วนสองครั้งคือ n ส่วนสองยกกำลัง n ส่วนสองก็จัดการ take log ทั้งสองฝั่งนะครับนะก็จะได้เช่นนี้นะครับก็เอา n ส่วนสองลงมาไว้ข้างหน้า log นะก็เป็น n ส่วนสอง log ของ n ส่วนสองฐานสองเนื่องจากอันนี้ก็คือ log ของผลหารนะครับก็เท่ากับผลต่างของ log นะตรงนี้ก็จะเป็น log n ลบด้วย log สองฐานสองคือหนึ่งเอา n ส่วนสองเข้าไปคูณนะครับก็จะได้อย่างนี้ครับก็เป็น n ส่วนสอง log n กับ n ส่วนสองคูณหนึ่ง แล้วตรงนี้มีความสัมพันธ์ยังไงกับ n log n นะ สิ่งที่เราจะต้องแสดงให้ดูต่อไปเนี่ยครับ เดี๋ยวจะแสดงให้ดูในรายละเอียดนะ ตรงนี้ขอยกผลมาเลยนะครับ จะเท่าจะมากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ n log n ฐานสองครับ เมื่อ n มากกว่าหรือเท่ากับสองกำลังห้า ซึ่งคือ สามจุดสอง ถ้าเราแสดงได้เช่นนี้จริงนะครับ ก็จะค้นพบว่าขอบเขตล่างก็คือ n log n นะครับ ขอบเขตบนก็คือ n log n นะเพราะฉะนั้น log n factorial เนี่ยก็จะมีค่าอยู่ในกลุ่มของ big theta n log n เอางวดนี้เรามาแสดงให้ดูก่อนนะครับว่าบรรทัดนี้มันมากกว่าบรรทัดนี้จริงๆ ก็เขียนให้ดูก่อนนะครับ n ส่วนสองคือ ศูนย์จุดห้า n log n นะครับ ลบด้วย ศูนย์จุดห้า n นะว่ามันมากกว่า ศูนย์จุดสี่ n log n เมื่อ n มีค่าเท่าใดนะครับก็ย้ายค่า ศูนย์จุดสี่ นะครับมาฝั่งนี้นะลบกับ ศูนย์จุดห้า ก็เหลือ ศูนย์จุดหนึ่ง n log n นะครับเอาลบ ศูนย์จุดห้า ย้ายมาตรงนี้นะครับปึ๊บอ่าก็ได้ ศูนย์จุดห้า n ก็ตัด n ทั้งสองข้างทิ้งนะครับ แล้วก็หารด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง ให้หมดนะครับ ก็จะได้ log n ฐานสองมากกว่าเท่ากับห้านะครับ จับมันยกกำลังสองให้หมดนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็น n ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นสองกำลังห้านั่นก็หมายความว่าสมการนี้ก็จะเป็นจริงนะครับ เมื่อ n มากกว่าหรือเท่ากับ สามจุดสอง เพราะฉะนั้นเราก็ได้แสดงแล้วนะครับว่า log ของ n factorial ฐานสองเนี่ยนะมันมากกว่า ศูนย์จุดสี่ n log n นะครับแล้วก็น้อยกว่า n log n เมื่อ n มากกว่า สามจุดสอง ก็ตรงพอดีเลยครับ ก็หมายความว่า log ของ n factorial นั้นเป็นสมาชิกอยู่ในกลุ่มอัตราการเติบโต big theta นะครับแบบ n log n คือเป๊ะๆเลย เป็นขอบเขตเป๊ะเลย ทั้งขอบเขตบนขอบเขตล่างเนี่ยเท่ากันเลย เดี๋ยวเราจะได้ใช้ผลตรงนี้นะครับในอนาคตนะ เกี่ยวกับเรื่องการเรียงลำดับข้อมูลนะครับ ซึ่งก็จะมีการวิเคราะห์ที่ออกมาเป็น log ของ n factorial นะครับ และผลสุดท้ายก็จะได้เป็น n log n อย่างนี้แหละครับ ตัวอย่างนี้ขอนำเสนอการหาอัตราการเติบโตของ harmonic number นะครับ เอช เอ็น นะฮะ ซึ่งเป็น harmonic number ตัวที่ n จะมีค่าเท่ากับ summation ของ หนึ่ง ส่วน k นะครับ k ตั้งแต่ หนึ่ง ถึง n นะนั่นก็หมายถึง หนึ่ง ส่วนหนึ่ง บวก หนึ่ง ส่วนสอง บวก หนึ่ง ส่วนสาม ไปเรื่อยๆครับ ถึง หนึ่ง ส่วน n ค่านี้เนี่ยจะเป็นค่าซึ่งปรากฏอยู่ในการวิเคราะห์อัลกอริทึมหลายตัวทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นในที่นี้ก็จะมาขอสนใจหาอัตราการเติบโตของเขาครับ ถ้าเราจะดูรูปนี้นะ อันนี้ก็คือหนึ่งส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้ก็สูงหนึ่งส่วนสอง สูงหนึ่งส่วนสาม สูงหนึ่งส่วนสี่ ไล่ไปเรื่อยนะครับ อันนี้ขอแสดงจนถึงหนึ่งส่วนแปดก็พอ นะก็เป็นสี่เหลี่ยมหลายหลายๆก้อนติดๆกันเนี่ยนะครับ ถ้าผมอยากจะหา เอช แปด นะอยากจะหา เอช แปด นะครับ นั่นก็หมายถึงเอาพื้นที่สี่เหลี่ยม ผืนผ้าทั้งหลายเนี่ยนะครับ ทั้งแปดก้อนเนี่ยมารวมกัน นะพวกนี้เขาสูง ตามค่าของเขานะ แล้วก็ก็กว้างตรงนี้หนึ่งเสมอ นะเพราะฉะนั้นพื้นที่ใต้กราฟของรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยก็คือค่า harmonic number ในกรณีมีแปดก้อนก็คือ เอช แปด นั่นเอง คราวนี้ผมขอลากเส้นโค้งเส้นหนึ่งนะครับ ซึ่งเชื่อมต่อจุดต่างๆนะก็คือจุดที่มีค่าหนึ่งส่วนหนึ่ง จุดที่มีค่าหนึ่งส่วนสองนะครับหนึ่งส่วนสาม หนึ่งส่วนสี่ ไล่ไปเรื่อยถึงหนึ่งส่วนแปด